7 อันดับคนที่มีอายุมากที่สุดในไทยอย่างเป็นทางการ อันดับ 7 อินทุรัตนาบริพัตร อินทุรัตนาบริพัตรเกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2465 อินทุรัตนาเป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ประสูติแต่หม่อมสมพันธ์บริพัตร ณ อยุธยา เป็นพระอนุวงศ์ชั้นพระองค์เจ้าที่มีพระชันษาสูงที่สุดในราชวงศ์จักรี เป็นพระมารดาในอาจารย์ศิลป์สภาสารศาสตร์ อดีตสมาชิกร่วมวงดนตรีบัตเตอร์ฟลาย ปัจจุบันมีพระชันษา 100 พรรษา อันดับที่ 6 มารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยา มารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยา เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2463 สมรสกับหม่อมหลวงรุจิรา อิศรางกูร หม่อมหลวงรุจิรา อิศรางกูร เป็นพระปนัดดาในสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอิศรานุรักษ์ เป็นศิลปินแห่งชาติที่มีอายุมากที่สุดในไทย หลังจากการเสียชีวิตของเบญจรงค์ ธนโกเศศ ปัจจุบันมีอายุ 101 ปี อันดับที่ 5 โอภาส พลศิลป์ โอภาส พลศิลป์ เกิดเมื่อวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2464 โอภาส พลศิลป์ เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และอดีตสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี 3 สมัย ปัจจุบันมีอายุ 101 ปี อันดับที่ 4 วณี สมประสงค์ วณี สมประสงค์ เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2464 วณี สมประสงค์ เป็นนางสาวสยาม พ.ศ. 2478 ซึ่งเธอได้รับตำแหน่งนางสาวสยามคนที่สองต่อจากกัญญา เทียนสว่าง ได้รับการสวมมงกุฎโดยหม่อมกอบแก้วอาภากร ณ อยุธยา ปัจจุบันมีอายุ 101 ปี อันดับที่ 3 เหลาะ พรหมนินทร์ เหลาะ พรหมนินทร์เกิดเมื่อวันที่ 2 เมษายน ปีพุทธศักราช 2463 เป็นอดีตเทพีสงกรานต์ราวๆ ปี 2477 ถึง 2478 ปัจจุบันมีอายุ 102 ปี อันดับที่ 2 หม่อมหลวงอนงค์ นิลอุบล สกุลเดิม ชุมสาย หม่อมหลวงอนงค์ นิลอุบล เกิดเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2461 เป็นผู้ร่วมบุกเบิกงานของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ เป็นสุภาพสตรีที่บุกเบิกงานขององค์กรพัฒนาเอกชน
มารดาแห่งเอ็นจีโอเมืองไทย
เป็นเจ้านายชั้นหม่อมหลวงที่มีอายุมากที่สุดในไทย อันดับที่ 1 หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร เกิดเมื่อ พ.ศ. 2454 อาศัยอยู่ที่วัดป่าใต้พัฒนาราม เป็นพระสงฆ์ที่มีอายุมากที่สุดในไทยปัจจุบัน ปัจจุบันมีอายุ 111 ปี คนที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย หลวงปู่ศรีฉันทสิริ หลวงปู่ศรีฉันทสิริ เกิดเมื่อ พ.ศ. 2392 ในปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 3 หลวงปู่ศรีใช้ชีวิตเป็นหนุ่มอยู่หลายปีและรู้สึกเบื่อหน่ายทางโลก จึงได้อุปสมบทเมื่อปี พ.ศ. 2431 เมื่อบวชได้ระยะหนึ่งแล้ว จึงได้มาจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเขาเขตช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ท่านได้มรณภาพเมื่อปี พ.ศ. 2520 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รวมอายุได้ 128 ปี บวชพระมาได้ 89 พรรษา